โอ้โห ดูฟิตจังฟิตจัง
ยอดพี่ต้น
ฮะ
แป๊บนึงนะพี่ต้นช่วยใส่หน่อยมันตึงหลังมากเออ
ก็เสื้อมันตัวเล็กอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมมีความสุขมากสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือรายการ Healthy Friday ครับ
Healthy Friday
ที่ผมมีความสุขจากมือพี่ต้นเนี่ยเหตุผลง่ายมากครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมชมรายการของเรา Healthy Friday ทุกสัปดาห์แล้วได้ประโยชน์ได้สุขภาพที่ดีได้พัฒนากล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม
อืม อือฮึ ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมเท่านั้นผมเองก็ถูกพี่ต้นเติมเต็มเหมือนกัน
โอ้โห
อยากจะเข้าไปกอดสักทีนึง
เอออย่าอย่าอย่า
ทำไมล่ะครับพี่
<laughs> เปียกขนาดนี้ไม่ต้องมาจอด
กล้ามเนื้อผมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันเหมือน
ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมชมรายการเราผมเป็นช่วงแบบ
อือฮึ อืมอืม
bulk up ตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นแล้วผมมาพัฒนากล้ามเนื้อที่ได้จากพี่ต้น
เออ ใช่ ครับ
มัน lean ลง lean ลงเรื่อยๆ
อือฮึ
นี่ยังไม่ที่สุดนะเดี๋ยว lean ได้มากกว่านี้อีก
อ่า เออ
มีความสุขมากเลย
ดีมาก
แต
เห็นบ๊วย่ อ้าวอีกแล้ว
ผมเองเนี่ยมันก็มีปัญหาของผมแต่ผมไม่อยากรบกวนพี่ต้นไม่เอาเดี๋ยวผมไม่อยากพูดต้องห้ามใจไว้บ๊วยไม่พูดเก็บความรู้สึกไว้ในใจ
อืม อ่าฮะ อ่า เออว่า
ไม่พูด
ว่า
ไม่พูดถ้าพี่ก็ไม่ถามเราจะไม่พูด
เออบ๊วยมีปัญหาอะไรนักหนา
พี่ผมรอคำนี้นะครับพี่ ปัญหาผมก็คือว่าพอเรา
โอเค
ฝึกกล้ามเนื้อพัฒนาไปเรื่อย
เออ
มันเคยชินนะพี่
อืม
มันเหมือน
มันดื้อแล้ว
มันมันก็ตื้อๆอะพี่
อือฮึ
มันมีเทคนิคอะไรใหม่ไหมครับ
ปัญหาแค่นี้เหรอ
ครับ
โอ้ยผลไม้ที่ลิงชอบ
มันคือไงพี่ผลไม้ที่ลิงชอบ
อืมเรื่องกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
เรื่องกล้วยกล้วยผลไม้ที่ลิงชอบกล้วยกล้วย มันเป็นเรื่องกล้วยกล้วยพี่ต้น
ครับ
มันคืออะไรครับมันเฉลยคือ
ครับ superset ครับวิธีการฝึกแบบ superset
เทคนิคที่เรานำเสนอวันนี้คือ
superset
ว้าว
อือฮึ
มันเป็นยังไงครับ superset
superset มันก็คืออ่ามันเป็นการฝึกที่เราฝึกกล้ามเนื้อมัดตรงข้ามกันแล้วค่อยพักนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดบ๊วยฝึกอกใช่ไหมแต่ที่บ๊วยจะต้องพักระหว่างเซตบ๊วยไปฝึกต่อด้วยกล้ามเนื้อหลังเลยแล้วค่อยพักระหว่างเซต
อ๋อ อืม อ๋อถ้าเป็น
อืม
biceps
ก็เป็นต้องต้นแขนด้านหลังอ่าต้นแขนด้านหลัง
ตรงข้ามกับ triceps ท้องก็เป็นหลังได้
หลังใช่
ประโยชน์คืออะไรพี่
อ่าประโยชน์พวกนี้ก็อันแรกก็คือในเรื่องของเวลา
อ๋อ
อ่าเวลามันจะสั้นลงนะในพักระหว่างเซตเราก็แทนที่สองเซตมันก็หายไปหนึ่งละนะครับมันทำให้คนที่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลา
ครับ
ตรงนั้นได้โอเคขึ้นเป็นทางเลือกให้เขา
ครับ
อันที่สองคือในเรื่องของความทนทานเพราะเราต้องเล่นสองท่าต่อเนื่องกันความทนทานก็ดีขึ้นใช่ไหม
โอ้
อืมอันที่สามนะครับในเรื่องเนี้ยตอนนี้บ๊วยกำลังเจอปัญหานี้อยู่มันจำเจมาทีไรก็ยกอย่างเงี้ยแล้วพักระหว่างเซตอ่าใช่เพราะงั้นตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นให้ร่างกายเราจากที่คุ้นเคยแล้วมันมีการรับรู้สิ่งใหม่ๆเข้าไปมั่ง
มันไม่พัฒนาต่อ สุดยอดเลย
อืม
แล้วแต่ผมเพิ่มโจทย์อีกหน่อยได้ไหมครับถ้าผมไม่อยากใช้ดัมเบลอะ
ครับ อ้าวโถ
สามารถพัฒนาได้ไหมครับ
ได้ครับทุกอย่างที่เป็นเรื่องของแรงต้าน ใช่ไหมยางยืดได้ไหม
ฮ่า
อ่า
ถ้าว่าวันนี้เราจะพัฒนากล้ามเนื้อที่ช้าชินของเราให้พัฒนาเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ขยายขีดความสามารถมากขึ้นเพิ่มขนาดเพิ่มหุ่นให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ
ด้วยเทคนิค superset
ยาง ใช่แล้วก็ใช้ยางยืด
และใช้ยางยืดด้วยไปชมเลยครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะออกกำลังกาย
ครับ ครับ
โดยใช้เทคนิค superset
ครับ
ใช้ยางยืดซึ่งหาซื้อง่ายอุปกรณ์นี้ดูตัวนี้ของเราคร่าวๆก่อนแล้วก็ไปหาซื้อได้เลย
ใช่แล้ว ได้
โอเค
อ่าฮะ
เริ่มต้นเราต้องรู้จักกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามก่อน
อ่า ใช่อย่างเช่นอ่าลักษณะของอกเนี้ยอกก็คือตรงข้ามก็คือหลังอ่าฮะ
ต้องไปหลัง อ่าไหล่
อ่า อ่าไหล่ไหล่นี่ก็คือก็หลังเหมือนกันแต่เป็นลักษณะของตัวปีกที่เราดึงดึงลงมาใช่ไหมเพราะไหล่มันขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็ต้องดึงออกอืมกางออก
อ๋อ ไบเซปก็ต้องเป็น
ไบเซปก็ต้นแขนด้านหลัง
ไตรเซปอ่า
อ่าต้นแขนด้านหลัง
ต้นแขนด้านหน้าก็เป็น
ด้านหลัง
ต้นแขนด้านหลังกล้ามท้อง
อ่าฮะ ก็ต้องเป็นหลังช่วงล่าง
อ๋อ
อะไรอีกน่อง
น่อง
ก็ต้องหน้าแข้ง
มีออกมากันหน้าแข้งด้วย
อ้าวเราก็ต้องกระเนี่ยกระดกขึ้นนี่ฮะใช่ไหมเอออ่า
อ๋อ โอเคครบถ้วนทุกกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้ววันนี้ออกกำลังกายยังไงครับ
ครับอืม สิบส่วน
สิบส่วน
อืมทั่วร่างกายเลย
สิบส่วนแสดงว่าได้ประมาณห้าท่า
อ่า
พอเล่น superset
ใช่
อ๋อ
อืม
เริ่มจากท่าแรกครับ
ท่าแรกก็คงเอาเป็นตัวอกก่อน อกปกติอะ
ครับผม
ใช่ไหม ส่วนใหญ่บ๊วยเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมครับอันนี้มีทั้งหมดกี่เส้นหนึ่งสอง สาม
สามสี่เส้น
สี่เส้น มันหนามากนะพี่
อ้าวโอ้ยขนาดบ๊วยเนี่ยนี่พี่พี่ยังทำได้เลยเนี่ยบ๊วยก็ต้องทำได้ดูท่าทางแล้ว
อ่าโอเคโอเคอ่าเล่นยังไงครับ
อ่าใช่ไหมแล้วก็ให้ดันเดี๋ยวพี่จะเป็นคนจับบ๊วยก็จะดึงไปข้างหน้าเหมือนเราเล่นอกทุกอย่างเลยนะครับดันผลักไปด้านหน้ากลับก็ต้องค่อยๆดึงกลับเพราะว่าข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือเวลาที่เรากลับ
Reverse
ใช่มันจะมีแรงกระชากมาใช่ไหมกระชากมาซึ่งมันจะอันตรายงั้นเราต้องค่อยๆ
เพลงด้วย
กลับนะครับลักษณะนั้น นะเราจะต่อด้วยหลังนะครับ ลักษณะของหลังนะครับง่ายบ๊วยจับให้พี่นิดนึงสองเส้นเลยครับอ่าบ๊วยดึงผ่านตัวไป
อ๋อ
ดึงอ่าดึงผ่านไปนะเล่นหลังต่อเลย
อ๋อมี buddy กันยิ่งดีอ๋อ
เล่นหลังต่อนะเล่นหลังต่อ นะหลังต่อนะครับ
อ๋อ
หลังต่อ
ผมก็ได้จังหวะปุ๊บผมก็
หลังต่อ
ถอยหนีพี่เลยแต่พี่จะปล่อยผมอย่างเดียว
หลังต่อ หลังต่อ
อ๋อ
นะ
อกกี่ครั้งหลังกี่ครั้งครับ
อ่าอกก็คือ สิบถึงสิบสอง ครั้งแล้วก็ต่อด้วยหลัง สิบถึงสิบสอง
สิบถึง
ครั้งแล้วค่อยพักระหว่างเซต
ประโยชน์ของการเล่นน้ำหนักใกล้เคียงกันแบบนี้คืออะไรครับ
ส่วนใหญ่แล้วกล้ามเนื้อมันต้องเป็นกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงพอๆกันมันถึงจะใช้น้ำหนักที่ใกล้เคียงกันได้
ถึงบอกว่าเราเล่นกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้าม
อืม
อกใหญ่แค่ไหนหลังก็ใหญ่นะ
อ่าส่วนใหญ่มันจะได้ใกล้เคียงกัน
หนึ่งสอง
พร้อมนะครับ อ่า
สอง
อ่าสามพักไป
สังเกตว่าผมแอนอกนะครับ
สี่ ห้าดี หก โอเค
โอเคต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
มาต่อหลังเลยใช่คราวนี้หลัง
superset นี่คือห้ามพัก
ใช่ครับมาต่อหลังอ่าดึงเลยใช้ดึงฝั่งนั้นอ่าพี่จับประคอง อ่าดึงผ่านตัวไปดึง โอเคดึง ดึง ดึงไปสุดดึงสองอีกสามดึงสองอีก ดึง ดึง
ก็โอ้ได้ feel
ดึง สองครั้งดึง สองไปอีกดึง โอเค แล้วเสร็จแล้วเราค่อยพักระหว่างเซตนะครับส่วนการพักนี่ก็อยู่ประมาณนาทีนาทีครึ่งแล้วก็มาเริ่มเล่นใหม่
คือเทคนิค superset นี่คือเราจะไม่พักเยอะ
ใช่
เนื่องจากว่าอะไรครับ
เราต้องการเน้นให้มันมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นเพิ่มเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเวลาที่ปกติเวลาที่กล้ามเนื้ออกทำงานใช่ไหมส่วนด้านหลังมันจะมีมันจะตรงข้ามกันนะครับเพราะงั้นพออกเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันตึงตึงอยู่มันก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่อยซึ่งปกติเราก็ต้องมายืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
อันนี้เราก็พอไปใช้ตัวหลังเลยมันก็ทำให้ช่วยในเรื่องของการยืดของตัวคลายคลายความตึงของกล้ามเนื้ออก
อ๋อ อ๋อ
มันก็เป็นการสลับพักในเรื่องของตัวอกละใช่ไหมพอไปถึงพอหลังเสร็จปุ๊บเราก็พักเราก็กลับมาย้อนกลับมาเล่นอกได้อีกโดยที่ save ในเรื่องของเวลาพักของกล้ามเนื้ออกไป
อ๋อ โอเค คือเวลาเราเล่นกล้ามเนื้ออกปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นหนักมากๆคนที่เคยเล่นเนี่ยจะเข้าใจดีว่า
อืม ใช่
เล่นหนักมากๆโดยที่ไม่มีการยืดเนี่ยปุ๊บเซตต่อไปจะยกได้น้อยลง
ใช่เพราะ เพราะมันเหมือนยังตึงค้างอยู่
เพราะว่ากล้ามเนื้อเราตึงถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราตึงปุ๊บเราต้องไปยืดจะช่วยได้เยอะ
อืม ใช่ใช่
การยืดช่วยอย่างไรคือทำให้เราแบบเลือดมัน
ไหลเวียนได้ดีขึ้น
ไหลเวียนเอากรดแลคติกพากรดแลคติกออกไป
อืมใช่
ทำให้เราแบบ
รู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นอืม
ศักยภาพกลับมาใกล้เคียงเหมือนเดิมได้แต่ superset คือ
แล้วประกอบ
ไม่ต้องใช้อันนั้น
อ่า
เราใช้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามมันยืดอยู่แล้ว
ฝึกตรงข้าม ช่วยยืดออกไปอืม
อ๋อ
อืม
ท่าที่สองคือ
อ่าเขาคราวนี้เรามาเป็นคู่ระหว่างไหล่กับปีก
ครับ
หลังเหมือนกันแต่เป็นหลังอ่านะครับปกติถ้าถ้าบ๊วยเล่นใช่ไหมไหล่เราจะใช้เรื่องของท่า
ครับผม
upright row
ครับ
นะครับบ๊วยเหยียบข้างหนึ่งนะครับดึงขึ้นนะครับ
เอาไปโลโอเค
อ่าใช่ upright row นะครับเสร็จแล้วต่อเนื่องบ๊วยอาจจะจับนะครับแขนกว้างกว่าช่วงไหล่นิดนึงดึงกลางออก ดึงกลางออกใช่ครับเหมือนเหมือนเราดึงไอ้ตัวแรดอะนะ
อ๋อ ครับและผู้ดาว
ดึงใช่ ดึงออกนะครับแค่นั้นเองอ่าต่อเนื่อง สิบสองครั้งเหมือนกันอย่างละสิบสองครั้งมา ดึงขึ้นตรงๆศอกสูง ขึ้น ใช่ดีหนึ่งค่อยๆลง สองค่อยๆลง สามมา
สี่
สี่ขึ้น
สังเกต
ห้าดีศอกสูง
ผม ทิ้งข้อมือไว้ข้างล่างนะครับผมไม่เอากระดกข้อมือขึ้นมาเพราะไม่งั้นมัน
หกใช่ ใช่ต้องให้ศอกค่อยสูง
จะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่น
ใช่
เจ็ด
มา
แปดขอสิบแล้วกัน
แปดขึ้นมา เก้าขึ้น อีกสองครั้ง ลงช้าหน่อยครั้งหนึ่ง โอเค
เออ
เอามาต่อเลยแล้ว
นี่ทำอย่างนี้เลย
อ่าดึง เดี๋ยวที่สุด ดึงสามช้าๆค่อยๆผ่อนกลับ
อืมชอบท่านี้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดี สิบสองโอเค
โอ้โห ทีนี้ถ้า upright row นะครับอยากให้สังเกตนิดนึงคือผมอะไม่
อ่าฮะ พยายามดึง
ผมไม่ผมไม่ปกติแล้วคนที่เล่น
อ่า
upright row ข้อมือจะสูงอย่างนี้ก็มี
อ่าใช่ใช่
การที่ข้อมือสูงเนี่ยน้ำหนักมันจะไปลง forearm ด้วย
forearm เราพยายามเน้นดึงศอกให้สูง
ถ้าดึงขึ้นมาในดู forearm ผมก็ได้ครับให้ดู
อ่า
forearm ผมนะถ้าผมกระโดดข้อมือขึ้นมานะ
มันจะใหญ่ขึ้นเพิ่มขนาดขึ้นใช่ใช้มากขึ้น
หนึ่งสองสาม เนี่ย forearm ผมตึงเห็นไหม
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดผมทิ้งทิ้งแขนลงมา นี่
ดึงมันมาที่ไหล่
forearm ไม่มาที่ไหล่
อืมไหล่ออกแรงครับผม
โอเคพี่ต้นครับผมเกิดความสงสัยครับคือเมื่อกี้เราเล่นอก
ครับ ครับ
เราก็เล่นหลัง
ใช่ ใช่
ดึงอย่างนี้แต่พอแล้วทำไมเมื่อกี้เราเล่นไหล่
อ่าฮะ ก็เป็นหลังอีก
ทำไมเล่นหลังอีก
อ่ามันดึงเหมือนกันแต่มันคนละแนวหลังตอนท่าแรกเนี่ยเราดึงขนานขนานพื้นอันที่สองนี่เราดึงลงมาในแนวดิ่งซึ่งมันกล้ามเนื้อคนละมัดกัน
อ๋อ อ๋อ ทีนี้เพื่อให้แยกชัดเจนผมทำให้ผู้ชมเห็นดีกว่าว่า
อ่าฮะ
มันใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนโอเค
โอเคดูหลังอันแรกก่อนอ่า
ผมดึงนะ
อ่าใช่ไหมถ้าเราดูลักษณะนะครับมันก็คือหลังส่วนบนส่วนบนที่อยู่ช่วงกลางนะครับเนี่ยเนี่ยที่ทำงานอ่าเหยียดแขนกลับไปเหยียดเหยียดกลับไปอ่าดึงไม้นะครับเห็นไหมครับนี่จะเป็นส่วนนี้นะครับที่ทำงานโอเคคราวนี้มาดูท่าที่สอง
ครับโอเคทำให้ดูครับ
นะครับเราดึงลงนะครับ นะอันนี้จะเป็นออกด้านข้างนะครับออกด้านข้างที่พาไป ส่วนของสะโพกตัวนี้
ท่านี้คือการขยายขนาดของปีกเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้า
ที่บอกปีกหลังเนี่ย
ใช่ถ้าถ้าเราดูมันก็จะทำให้เป็นตัว V shape ขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
อ่าฮะ
เพราะจริงๆแล้วคนคนพวกนี้ถ้าถ้าเราเห็นเนี่ยอย่างนักว่ายน้ำเนี่ยจะมีมีเป็นปีกเลยใช่ไหมครับจะเห็นเป็นปีก
เพราะเขาใช้ท่าอย่างนี้แล้ว
ใช่เป็นว่ายฝึกเน้นตัวพวกนี้
ผีเสื้ออ่า คู่ต่อไปคู่ที่สาม
คู่ต่อไปคราวนี้เราก็มาเป็นระหว่างแขนหน้าแขนกับหลังแขน
biceps triceps
นะครับ เอาอันแรกก่อนนะครับในเรื่องของตัว biceps นะฮะเราก็ใช้ยืนนะครับใช้งอในเรื่องของตัวหน้าแขนนะครับตัว
ว้าว
biceps นะครับขึ้นนะครับ biceps นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเป็นส่วนของ triceps นะครับ triceps ให้บ๊วยเหยียบยืดนะครับจับไปด้านหลังนะครับ
นี่นะครับ triceps คืนนี้นะครับนี่คือส่วนนี้
นะครับนะฮะ อือฮึ
นี่ส่วนนี้ทำงานนะครับ
ครับ อ่า
อ่า
อ่าโอเค มาคราวนี้บ๊วยต่อเนื่อง
โอเคมา หนึ่งดูนะครับ
แขนด้านหน้านะครับ ขึ้นนะครับนอนขึ้นให้สุดลงให้สุดค่อยๆลงหน่อยสองแล้วอึ๊บ
การที่เราขึ้นสู่ลงสุดมีประโยชน์ไหมครับพี่
มีครับในช่วงของเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราเล่นเวทเนี่ยเรา
ยังไงพี่ บางคนเล่นก็เนี่ยเขาเป็นแค่นี้แล้วก็ต่อเลย
ใช่ตัวกล้ามเนื้อก็ทำงานไม่เต็มที่เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามให้มันทำเต็มที่ของแนวแรงของของกล้ามเนื้อ
โอ้
มันจะทำให้ความอ่อนตัวพัฒนาขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ห้าใช่ไหมเนี่ย
กล่าวแล้ว
อ๋อสิบมา สิบเอ็ด สิบ สองโอเคต่อเลยตัวแขนด้านหลังข้างเดียวพอ อย่าศอกขึ้นให้สุด อย่าศอกขึ้นให้สุด อึบ
อืมโอเคมาละ
อ่าฮะ
ได้แล้วเพราะมันต้องสารกันไม่งั้น
โอเค ใช่
มันรู้สึกได้ขั้นเดียว
สอดสอดเข้าตรงกลางอ่าฮะ
อืม
ดีเหยียดศอกให้สุดเหยียดศอกเหยียดศอกให้สุด
อืม
เจ็ด
อย่างที่บอกไตรเสร็จก็ต้องเหยียดสลับ
ใช่ เหยียด อ่า
ข้อควรระวัง
อ่า
ก็คือว่าสิ่งที่ค้นพบก็คือ จังหวะที่เราเส้นสุดท้ายเราไม่ไหวเงี้ยหรือครั้งสุดท้ายพยายามเกร็งด้วยไม่งั้นมัน
อืม ท้ายสุดท้าย มันดึงดึงกระชากกลับมันดึงกระชากกลับ
บาดเจ็บได้ง่าย ต่อไปครับ คู่ที่สี่
คู่ที่สี่อันนี้จะเป็นหน้าท้องหัวอยู่นี่นะครับ นะครับเหมือนที่เราซิทอัพทุกอย่างนะครับเราไล่นะครับบัวบัวนั่งลงต้องให้
โอ้ พี่เดี๋ยว
ต้องให้แนวแรง
อันนี้เรียกว่ามันหนักกว่าซิทอัพธรรมดานะเนี่ย
ใช่ต้องให้แนวแรงเออ
เดี๋ยว
บัวนั่ง
โอ้โห อันนี้เหมือนเราเอาเคเบิลมาดึงข้างหลังอ่ะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วเราเราก็ขึ้นแทนที่ปกติเราจะแตะท้ายทอยใช่ไหมครับเราก็คือขึ้นนะครับไล่ดึงมือแค่ประคองแต่ออกแรงที่หน้าท้อง
คือเราอย่ามือกระชาก feeling คือให้
ใช่ มือมือแค่ค้างไว้แค่เกร็งค้างไว้แค่นั้นเอง
อ่าเกร็งล็อกไว้แล้วก็
นะครับ
ขยับที่กล้ามท้องออกแรงที่กล้ามท้องนะครับถ้าเพิ่มความหนักอ่ะ
ดึงขึ้น อ่าแล้วละ พอเราหน้าท้องเสร็จเราก็ต้องตรงข้ามก็คือหลังช่วงล่างนะครับ
ครับ ครับผมหลังล่าง
แล้วก็เป็นลักษณะของการนะใช่ไหมเราดึงเหยียดยืดนะครับ ขึ้นนะครับทุกครั้ง ขึ้นดึงขึ้น
อ๋อ อันนี้ออกแรงมากกว่าเดิมอีกเหมือนท่าซูเปอร์แมน
ดึงขึ้น ดึงขึ้นใช่เท้าชิดพื้น นะครับดึงขึ้นพร้อมกับเหยียดยืดยางดึงยาง ดึงขึ้น
การเหยียดยืดยางมันทำให้แนวแรงไปอยู่ที่หลังล่างนะครับใช่ไหมพี่
ครับ ใช่แล้วครับ อ่า
อ๋อ
มา
โอเคนี่คือท่าคู่ที่สี่นะครับ
ใช่ครับบวยทำสิครับเดี๋ยวเขามี <laughs> ท่านผู้ชมไม่เห็นว่าเริ่ม
เห็นแล้วนะ รู้เลยนี่หนัก
ของบวยนี่ต้องจับสั้นๆใช่ไหม
พอแล้วไม่ต้องจับสั้นมากหรอกมันมีเส้นบางๆระหว่างรายการออกกำลังกายกับรายการแกล้งน้องนะ
ครับอ๋อ เอาพร้อม
เลย
อึ๊บอ่าขึ้นมาหน่อย ขึ้นอีกขึ้นอีก นี่ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นมาหน่อย
โอ้
ขึ้นหน่อย
ที่ผมขึ้นไม่เยอะมันออกแรงไม่ใช่ผมไม่ออกแรงมันมันหนักนะ
ว่า ฮึบ
โอเคสองครบแล้วต่อไป มา
อ่าด้านข้าง
ซูเปอร์แมน
อ่าจับรวบ เหยียดแขนเหยียดแขนดันตัวขึ้น
ล็อกขาไว้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
หนึ่งสอง
ขึ้นอ่า
โอ้โห
ขึ้น
โอ้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขึ้น
งาน
ขึ้นหน่อย
นี่
นิ้วหัวมือชี้ขึ้น ขึ้น
เยี่ยมเลย
หกขึ้น
เจ็ด
ขึ้น ขึ้น
เก้าโอ้โหแนวแรงมันมาหลัง
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
โอ้ย
อ่า
โอเค อันนี้มันจะเพิ่มขนาดความหนักเพราะว่าเรามียาง
ใช่
เข้ามาเพิ่มความหนักอันนี้จะหนักกว่าท่าธรรมดา
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ผมได้แชร์ในฝั่งที่
อืม
ผมเป็นคนออกกำลังกายแล้ว
อ่าฮะ
partner ครับ
ครับ
ทำไงครับ
อ่าอย่างอย่างตัวของพี่ใช่ไหม
ถ้าเพิ่มความหนักของผม
ใช่อย่างอ่าอย่างพี่จับอย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยบัวก็จะเบาแต่ถ้าพี่ต้องการนั่นมากขึ้นพี่อาจจะต้องออกแรง ดึงมาใช่ไหมดึงเข้ามาเออบ๊วยต้องออกแรงมากขึ้นนะใช่ไหมใช่เพราะมันเหมือนกับไอ้ช่วงช่วงการหดมันก็จะสั้นลงเราต้องทำให้เราต้องใช้แรงมากขึ้น
โอ้เอ้ยมันหนักจริงหนักจริง อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อแสดงว่าคู่
อือฮึ
buddy สามารถช่วยได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวไม่มี
ใช่
buddy ล่ะ
เราก็สามารถมัดกับขาโต๊ะอะไรที่มันมั่นคงนะที่ต้องมั่นคงแข็งแรงนิดนึงอ่าเสาอะไรต่างๆ
เสา ต่อไปคู่ที่ห้าครับ
อ่าคู่ที่ห้าคราวนี้เป็นขาละหน้าขากับกับด้านหลังนะครับ
ครับผม เอาเลยพี่
ก็อันนี้พี่อาจจะต้องยืมขาบ๊วยนิดนึงนะครับนะครับให้บ๊วยนะครับ
เรามีกันสองขามันจะครบสี่ขาเลยพี่
ใช่ อ่าฮะ
ไม่ใช่ไพ่
<laughs> อ้าวอันนี้นะครับอันนี้ให้บ๊วยยกยกขาขึ้นนะครับอ้าวยกเข่าอ้าวพร้อมเหยียดเหยียดยืดเข่าไป
มา เออ โอ้โห
เหยียดไป มันแล้วแต่
แล้วเราจะไปทำการ เหมือนโกนขนหน้าแข้งไปในตัวด้วย
อ่า
หนักอ่ะ
เอาหนักเหรอ
อย่าดึงเยอะสิ
อ๋อลืมไปลืมไป
แกล้งน้องจัง ห้า โอ้ เจ็ด มันขาสั้นไงแปด เก้า สิบโอเคสิบ
อ่าฮะนี่ละแล้วก็เราก็มางอขา
ต่อไป อยู่แล้วพลิกไป
อ่างอขาพลิกงอขาอ่านอนเลยนอนเลย
นอนเลยครับ
นอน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  นอน
นอนนี่ครับ
ครับผมใช่แล้ว มา
สอง
มา มา มา
โอ้โห
มา
เคล็ดลับครับคือเราเก่งค้างไว้นี่มันคือสุดยอดเลยครับ
มา
เพราะถ้าเกิดล็อกไปมันจะไปเร็วอย่างเงี้ยเก่งค้างไว้เงี้ยอือหือ
ใช่ ต้องค่อยๆผ่อนลงต้องค่อยๆผ่อนลงอ่าฮะ
อือหือ
อ่า
อือหือ
นั่นละ
อือหือหล่อจัง ครบแล้วครับ
อ่า
เรียบร้อยนี่คือคู่ที่ห้า
โอเคแล้วเราก็แล้วเราก็สลับข้าง
สลับข้างซ้ายขวา
อ่าใช่
อ่า
นั่นละ
โอเคไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ
คือ หลายๆครั้งที่ผมอยู่กับยางยืดเนี่ย
อืม
มันทำให้ผมเซอร์ไพรส์ทุกครั้งเลย
อ่าฮะแล้วตัวอย่างยืด
เพราะมันออกกำลังกายได้มากกว่าที่ผมคิดเยอะแล้วมันมีสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับยางยืดอีกเยอะเลย
อืม ใช่ใช่
ผู้ชมครับซึ่งคำว่า superset มีอีกหลายเทคนิคเลยทีเดียว
ใช่ใช่
ซึ่งเราจะนำมาฝากกันใน Healthy Friday นะครับสิ่งสำคัญนะครับคือคุณผู้ชมต้องรู้จักกล้ามเนื้อคู่ตรงข้ามก่อนเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนดูว่าเรารู้จักกล้ามเนื้อคู่ตรงข้ามอะไรบ้างในวันนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จำได้แบบนี้ปุ๊บเราจะมีความเชี่ยวชาญเราสามารถดีไซน์เองได้
ใช่
ออกแบบการออกกำลังกายเองได้
อือฮึ
ในมุมมองของผู้ชมด้วย
ครับ
ถ้าเกิดรู้สึกอยากพัฒนาส่วนไหนก็เน้นส่วนนั้นได้
ใช่ๆครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงว่า superset ในวันนี้ครับมันควรจะเล่นเมื่อไหร่
อือฮึ โอเค
เล่นเท่าไหร่เล่นยังไงพร้อมตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ โอเคเราเอาทีละอย่างแล้วกันนะครับ
ครับผม
อันแรกคือในเรื่องของตัว superset เนี่ย คือถ้าเกิดว่าคน
จะเล่นเมื่อไหร่
คนใหม่ๆมาเนี่ยคงไม่ได้ คนที่ไม่เคยเล่นพื้นฐานมาเลย
อ๋อ
เพราะอย่างบ๊วยเล่นบ๊วยรู้สึกว่าหนักไหม พอเล่นเสร็จปุ๊บ
หนัก
ถึงเราจะบอกว่า
เหนื่อยเหนื่อยด้วย
ถึงเรา ใช่ ถึงเราจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนกล้ามเนื้อนะครับ แต่คนที่มันเริ่มเล่นใหม่อ่ะ ไอ้หมดแรง ไอ้กล้ามเนื้อแรกแล้ว ถึงกล้ามเนื้อสองจะบอกว่ามันตรงข้าม บางทีเขาก็ไม่มีแรงแล้ว ความทนทานเขาก็ยังไม่ได้ความเคยชินของระบบกล้ามเนื้อก็ยังไม่ได้
เออ ครับ
เพราะงั้นมันควรต้องผ่านช่วงแรกคุณอาจจะต้องเล่น
เออ
เล่นพวกพื้นฐานมาละ อย่าง
กล้ามเนื้อเรามีพื้นฐานแล้วมีความแข็งแรงบ้างแล้ว
อือฮึ ใช่แล้วคุณถึงจะมาเล่นตัวนี้ได้
ถึงมาเล่น superset ได้
ใช่ครับ
การเล่น superset เล่นต่อเมื่อคุณกล้ามเนื้อของคุณพร้อมแล้วแล้วคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อคุณไม่พัฒนา
พร้อมแล้ว ครับ
อยากไปต่อนี่แหละมันจะขยายขีดความสามารถของคุณ
ใช่ก็คือตัวนี้ ใช่ครับ
แล้วเซตหนึ่งนะครับหรือว่าคู่หนึ่งต้องเล่นสิบครั้งไหมหรือถ้าไม่ไหวเป็นเจ็ดได้ไหมแปดได้ไหม
อ่า อืม โดย โดย โดยพื้นฐานเนี่ยวัตถุประสงค์เขาจะ เขา เขาส่วนใหญ่จะให้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้ง เพื่อที่ถ้าเรา เราไอ้นั่นก็คือเราจะต้องการเน้นเรื่องของ hypertrophy เพิ่มขนาดใช่ไหม อ่า เพราะงั้นมันก็จะอยู่ประมาณ
อืม
สิบถึงสิบสอง ครั้งถ้าบางครั้งถ้าเกิดเราไปเล่นมากกว่านั้นปุ๊บมันจะเปลี่ยนละ
อืม
เปลี่ยนในเรื่องของตัววัตถุประสงค์ละ ถ้าบอกเราว่าเราเล่นไม่ถึง หก ครั้ง มันเป็นเรื่องความแข็งแรงละใช่ไหม
ก็คือคือต้องการ อ๋อ
เพราะงั้นตรงนั้นอาจจะต้องดูเป้าหมายละ เราอาจจะเปลี่ยนละ เราไม่ใช่เน้นเรื่องของ hypertrophy ละ เราต้องการไปเปลี่ยนเรื่องของตัว ตัวความแข็งแรงละ
ถ้าเราเล่น สิบถึงสิบสอง ครั้งก็คืออก สิบถึงสิบสอง ครั้ง
ครั้งหลังสิบถึงสิบสองครั้งแล้วค่อยพัก
หลัง สิบถึงสิบสองครั้งถ้าว่าเราต้องการขยายขนาดกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
และอย่างนี้เล่นทั้งหมดกี่เซตครับ
ในกรณีใหม่ๆเหมือนหลักการคล้ายกันเลย ถ้าคนที่ใหม่ๆก็เริ่มแค่หนึ่งอ่าหนึ่งถึงสองเซต
คู่หนึ่งหนึ่งถึงสองเซต
หลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
นั่นคือความตั้งใจของเราทั้งหมดใน Healthy Friday นะครับสำหรับการเล่น
อือฮึ
Superset
ครับ
ติดตามครั้งต่อไปนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบทักษะการเล่น Superset แชร์เรามาครับเรามีทางติดต่อเยอะแยะมากมายซึ่งบอกตอนนี้เลยครับ
อ่าฮะ
หรือว่าตามไป Subscribe ก็ได้ในช่อง
อืม
Mahidol Channel ของเรา
ใช่ครับครับผม
ติดตามสัปดาห์หน้าครับกับรายการ Healthy Friday กับผู้รู้ในการออกกำลังกายพี่ต้นและน้องบวยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่ Friday ครับครับ